สวัสดีค่ะพบกับลูกกวาดแล้วก็ช่อง CHOCOCANDY กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะกวาดก็พาเพื่อนๆมาที่ร้านปิ้งย่างเกาหลีนะคะ ที่กวาดมากินบ่อยมากเลยนะคะ เพราะว่าเขามีพี่พนักงานมาคอยปิ้งให้นะคะ แล้วก็กระทะเตานะคะ จะไม่ร้อนเพราะว่าเขาเป็นหมูเลเซอร์นะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปดูกันเลยค่ะ
และสำหรับเพื่อนๆที่ขับรถมานะคะ ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องที่จอดรถเลย เพราะว่าหน้าร้านเนี่ยมีที่จอดให้เพียงพอเลยค่ะ เข้ามาแล้วก็จะเจอป้ายหน้าร้านแบบนี้เลยนะคะ เขาก็จะมีกันทั้งหมด2ชั้นค่ะ
สำหรับราคาบุฟเฟ่ต์นะคะ ก็จะขึ้นเป็น 349 บาทเน็ตแล้วนะคะ ก็จะมีเนื้อให้เลือกประมาณ 5 อย่างนะคะ หมูมงหมูหมักอะไรอย่างงี้นะคะ เราก็สั่งเป็นหมูหมักซอสโคชูจังไปนะคะแล้วก็เป็นเห็ดฟักทองอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็น้ำชาเขียวนะคะ เย็น refill พอเขาเอาหมูมาลงเตานะคะ จับเวลาให้เรากินได้ทั้งหมด 80 นาทีนะคะ นี่นะคะ เขาก็จะเอาเครื่องเคียงมาลงให้เรานะคะ ร้านนี้อีกข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเครื่องเคียงเยอะมาก
และสำหรับเครื่องเคียงทั้งหมดที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่ตอนนี้นะคะ ก็สามารถขอเติมได้แบบไม่อั้นเลยค่ะ ส่วนตัวกวาดก็จะชอบกินซุปกิมจิมากเลยค่ะ เพราะว่ามันจะไม่เปรี้ยวจนเกินไป และเหตุผลหลักที่ทำให้กวาดมากินร้านนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ ก็เพราะว่าพี่พนักงานเนี่ยมาคอยดูแลเตาแล้วก็ปิ้งย่างให้เราตลอดเลยค่ะ แล้วความสุกของเนื้อหมูที่เขาย่างให้เราเนี่ยก็คือกำลังดีเลยค่ะ จูซี่ไม่แห้งเกินไป
ดูมันจะเป็น
เดี๋ยวเราจะมาห่อกันนะคะนี่แบบนี้
เหมือน จริงๆผมก็สมัครไปทั่วๆพี่หวานๆไปแต่ว่า
แล้วเราก็จะใส่
เอา
อันนี้
เอาคอม มันจะเป็น
นี่จ้า
มันจะดูก็
นะคะ
รถไฟฟ้าหมดเลย
แล้วเขามึงไปทำอะไร
ของรถไฟฟ้าของแต่ละสถานีอะพี่ ได้ไปทำต่างประเทศบ้างนะในออสเตรเลียอะไร ประมาณไหน
ยำผักอร่อยมาก นี่ก็เป็นผักขมนะคะ
เพราะว่า rate ของกับที่อื่นอ่ะมันไม่เท่ากัน มันน้อยหน่อย
นี่ก็มี
พอเรา ย้ายงานอ่ะมันก็ต้อง expect
ซุปกิมจิร้านนี้อร่อยมาก
หลายหลายหลายเจ้า
อร่อย
เชื่อพี่
อันนี้ก็จะเป็นเห็ด
ตอนเนี้ยมันมีปัญหา POC ผมก็อ๋ออะไรวะ
forwarder อย่างเดียว
POC
มาดูทางคุณเขาห่อบ้างนะคะ ดูกันว่าเขาจะใส่อะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยเขาก็จะเอาหมูเนี่ยไปจิ้มซอสโคชูจังนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปต่อด้วยกิมจิแล้วก็ผักดองต่างๆนะคะ รวมถึงกระเทียมสดด้วยค่ะ เสร็จปุ๊บเขาก็จะห่อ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 แล้วก็กินเลย สำหรับเตานี้ก็เป็นเซตที่2กันแล้วนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวกวาดขอตัวไปกินแล้วก็เมามอยกับเพื่อนๆกันก่อนนะคะ
นะคะ ก็คนละ 349 บาทนะคะ ยังไม่รวมน้ำนะคะ เราก็สั่งน้ำโค้กกับชาเขียวไป2แก้วนะคะ ประมาณนี้โอนจ่ายได้ค่ะ ค่ะแล้วสำหรับวันนี้ค่ะเราก็กินบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างเกาหลีเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อิ่มท้องเดี๋ยวเราก็จะไปต่อหาร้านคาเฟ่กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์คลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กวาดด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ